ไป โอ้เจ้าร็อกยางเก้า เลยเลยเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ โอ้ รอดไม่รอดครับ โอ้ทางนืดครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้เอาเอาเรียบร้อยเลย โอ้ วันนี้ผมอยู่ที่โคราชครับโนนไทยครับผม อ๋อมาถึงก็ได้ช็อตเด็ดเลยครับ เรียบร้อย <laughs> เอา เราสโลเขียวก่อน อ่ะแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยว เสียต้น เฮ้ยคันนี้เหมือนรถพี่เก่งมากเลยนะ เนี่ย อืม โอ้ เต็มกล่องครับงานนี้ อยู่กับเจ้า เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ รถเสียเชษนะครับ อืม อันนี้มันลอกนาหรือขุดสระเนี่ย โอ้ ขุดสบายสบายครับดินร่วนดินร่วน หรือว่าดินทรายนะครับเนี่ย หน้าดิน นี่น่าจะลอกทำนาครับ เอ๊ไม่เอาพี่โมมาตักนะเสียเชษไป จะรอดไหมอู้ นี่คันนี้คุ้นๆครับ เดก้า อืม เกือบเกือบรอ สวัสดีครับโอ้ เอา โอ้ หมดครับหมดครับเรียบร้อยเลยครับ โอ้ เกือบรอดแล้วครับแต่ไม่รอดครับ เนี่ย อืมน่าจะร้อยเจ็ดห้าครับคันนี้ เออ โอ้ เนืดเนืดเลยครับ เข้าสู่ฤดูการวิ่งดิน นะครับ น่าจะเต็มเต็มระบบเลย เพราะว่าฝนน่าจะออกไปแล้วครับ นี่ครับคันต่อไปครับสุดหล่อครับ กันชนนี่ถอดเก็บ รถอู่อีสานใต้ดำแต่งนะคันนี้ โอ้สติกเกอร์เพียบ เอ วัยรุ่นวุ่นวายโอ้ดินด่วนก็มีเบาๆ เอ เสียต้น รอชมความลั่นครับแปรดๆเลยคันนี้ งานเที่ยวนะนี่แต่อู้ จัดหนักเลยครับ เจ้าของรถดูแลดีมากคันนี้ ดินนี้หนักครับเปียกนะครับ คิวแน่นเลยเลย ยัง นี่มีแถมมีแถม ไป เอามาอีกอู้หน้ายาว ร้อยเก้าห้า โอ้ สบายสบายครับ อ้าวมาดูคุณปู่ครับจะรอดไหม ว้าวฝุ่นตลบเลยครับอืม อืม โอ้กระบะนี่เสาเยอะมากครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะห้าเสานะนะ โอ้โหไวมากครับคันนี้ ดูครับฟืดฟาดฟืดฟาดเลยครับ น่าจะเร่งสุดเลยครับ ยัง นี่มีแถมอีกนิดนึงเหมือนกันครับ ไป โอ้ย อืมเมาเสียงอะไร หมดเรียบร้อยหมด หมดหมด หมด หมด ไม่หมดครับโอ้ ปาด เอาหมดไหม ไม่มีหมดครับแม่แรงมากคันนี้ อืม โอ้โหรถวิ่งเยอะมากครับ ให้ดูหลายๆมุมหน่อยครับ ดูมุมเดียวมันเบื่อครับนี่ ดินสวยงามมากแต่ข้างบนนี่จะ เหมือนจะเป็นดินเค็มนะครับโซนนี้นะครับ ใจกระนึงอ่ะปลาโอ้ยยับเตะไหน ไป โอ้ โอ้ โอ้โดมิเนเตอร์ด้วยนะ คอกสูง อืมอืม อืมจะรอดไหมอ่ะ โอ้ ไม่น่ารอดนะรอดไหม โอ้ แรงครับแรง นี่รถใหม่เลยหรือเปล่านี่ โอ้คอกไง เสมอหัวเลยครับ อืม จิ้งจกร้องเลยครับคอกสูงจัด นี่โซนภาคใต้เขาคอกอย่างนี้แหละโซนภาคใต้แล้วก็ใส่โอ้โหมีแต่ เต็มกล่องนะภาคใต้นี่ใส่ดินเยอะครับ อืม อู้รถใหม่หรือเปล่าเนี่ย สองร้อยสิบนะครับ อู้บะสี่เมตรหรือเปล่านี่ สามเมตรบะสามเมตรนะครับ ครับ สวัสดีครับ อันนี้ อันนี้กี่แรงครับเนี่ย สองร้อยสิบโอ้ไปทางเนินๆให้ดูหน่อยเด้อ <laughs> เนี่ย ทำไมคอกมันสูงอย่างเลยอ่ะ โอ้เผื่อเผื่อวิ่งหลายอย่าง โอ้ เผื่อวิ่งมงวิ่งมัน จะหนักกับเพื่อนนะครับคอกสูงวิ่งดินก็จะหนักกับเพื่อนนะครับ แต่ก็ วิ่งได้สารพัดนะครับ ทำไว้เพื่อแบก ไป เค โอ ห้า อี สองร้อยสิบ โอ้ โอ้ อืมแรงมากครับ นี่ เอา มาอีกคันแล้วครับอู้หล่อจัดครับเดก้า เจ้าหน้าดำ เฮ้ย ไม่ใช่ โอ้หม้อใหญ่หม้อใหญ่ คันนี้ยางเก้านะครับ วิ่งตามไม่ไหวแล้วครับฝุ่น มาอีกคันแล้วครับ เนี่ยมาถึงกดหวอเลยครับรถบริษัท รถเสียต้น ขับเองหรือเปล่าเนี่ยเท่าแก่เนี่ย เออ <laughs> รถเท่าแก่ สวัสดีครับเสีย เอาใครขับรถอ่ะ โอ้ โอ้สบายสบายเลยครับรถแรง งานเที่ยววะเสีย
ครับงานเที่ยว
โอ้เสร็จยัง
ยังเที่ยว
เยอะไหม ปีนี้งานเยอะปะ
เยอะครับสองชุดเนี่ยอยู่บ่อนู่นลูกหนึ่ง
นะ อ๋อ
อีกคันหนึ่ง ไอ้สมิตโมตักเนี่ยบ่อน้ำแดงครับ
อ้าวรถเสียเชียร์ตักสองคันเลยนี่
ไอ้ตักสองคันเลย
อ๋อ
ไม่มีงานเดี๋ยวก็จอดไว้เฉย
เนาะ
นั่นเดียว
อ้าวแล้วรถเสียต้นน่ะ
ผมจอดไว้บ้านแม่ผม
จอดได้บ้าน
ไว้รองาน เอาไว้รองานขนาด
อ๋อ อ๋อ จุย จ้างจ้างคนขับไป
นะครับ
เนี่ยใครขับ
นี่ตะพร
อ๋อ คันนี้เครื่องร้อยเก้าห้าป่ะ
ร้อยเจ็ดห้าครับ
ร้อยเจ็ดห้า
เครื่องเก่ารับค่าติดแล้วซื้อใหม่เครื่องนี้
อืม วิ่งกี่คันนี่ โอ้ยมาอีกแล้ว ว้าพอแล้ว โอ้เอารอดไม่รอดร้อยเจ็ดห้าเอา เออ เออไปได้เสย เอาเดี๋ยวปิดท้ายกับเจ้าหน้ายาวครับโอ้ เออคันนี้ แอร์ซะด้วยครับ มอใหญ่มอใหญ่ แอร์ก็เสียด้วยครับไมโคร หงุดหงิดเหมือนกันนะครับขับไมโครร้อนๆนะครับ ต้องแอร์เย็นๆครับ สมัยก่อนผมขับไม่มีแอร์นี่ก็โพกหัวเหมือนกันนะ สมัยรับจ้างขับ แอร์พังบ่อยมากครับ สาเหตุที่แอร์พังบ่อยก็คือ น่าจะเป็นน้ำยารั่วครับ ทำไม่อยู่นะครับ ถ้าน้ำยาไม่รั่วนี่ก็อยู่ได้นานนะครับแอร์ ต้องเก็บรั่วให้ได้ครับ ไป เดินตามไม่ได้เลยครับเอา เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ บ๊ายบายครับคลิปนี้